มวยไทยแรปอีสนาวเวลี่กูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่น่าโหลดคอยมาสเตอร์มาเลยน่าโหลดคอยมาสเตอร์มาไม่ก็ดัง
สองศูนย์
ดังทุกวัน
โอ้เล่นกับเราแล้วมึงไม่ขึ้นในนั่นวะ
และมวยไทยแรปอีสนาวเวลี่กูด
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมคิดได้ยังไง
เฮ้ยมึงเฟี้ยวจังวะ
อัจฉริยะ
ฮัลโหล
ขึ้นเอจิตเลย
เด็กน้อยดันโล
ไอ้สัตว์เอ้ย
มาดิมาดิมาหนึ่งหนึ่งกับกูเอาเร็วไปร้อยสี่
ไอ้เหี้ยมันเข้าไม่ได้นะเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อไอ้สัตว์ตะเลนกูจะตบมึงเลยนะ
ไม่อันนั้นกูอ่อนให้
ตอนแหล
เออถอย
แพ้ตอนอะไรมาเห
เออ
ถอย
รอ
บอกให้ถอยบอกให้
ถอย
เก่งชิบหายมึงลองหนึ่งหนึ่งอะไรกับมันดิแม่งโหดกับกูเยอะ
ถอยถอยถอยเออถอย
ฉันฉันกูต้องแพ้มันเลยเดี๋ยวลอง
ถอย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 
โอ้โหมึงอย่าเลยมึงแพ้ยับแม่ง
ไอ้เหี้ยเป็นการเล่นอาร์ พีที่เฟี้ยวมากเลย
กูรู้ถ้ากูรู้อยู่แล้ว
ว้าว
กูรู้กูรู้อยู่แล้วมึงแพ้
โอ้กรรมการ
มึงคิดผิดแล้วมาหนึ่งหนึ่งและกับกูตั้ง
เอาหนึ่ง โอ้พระเจ้า
จะตาย
ไอ้เหี้ยพับจีแม่งอัปเดตใหม่
เฮียก็อยู่ในป้อมตีไม่ได้อ่า
ไม่ทำให้กูเล่นแบบเน็ตโง่ๆอย่างนี้ได้
เอาคาร์บอยมาแล้วเหรอ
ที่แม่
มาแล้วเหรอ
เป็นไง อ๋อโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
จิกวาโด
มาดิ
yes baby
โอ้กรรมการ
ถอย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 
ใส่เหี้ยอะไรไหวอันนี้
ถอยไอ้เชี่ยนี่ไอ้สัตว์นี่
ไอ้เหี้ยพุ่งพุ่งพุ่ง
โอ้แม่งได้เลือดโอ้กูท้อเลย
เออถอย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 เต้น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 
แม่งกูท้อเลย
เต้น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 
เอาไปไปไป
โอ้ยเหี้ย skill สองกับฟิกเกอร์ โอ้ไอ
ดูความว่าไปเจอ
ไอ้เหี้ยไอ้กันท้อเลย
กันนี่ท้อ
โอ้เชี่ยไม่บอกขอ support ด้วย
โหดเกิน
ปากูปวดมันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสมเดี๋ยวรอสมุดตันเลือกก่อน
ดูออกไอ้เหี้ยตอนตอนเนี้ยตอนตอนเนี้ยตะวันกำลังจะออกแวมไพร์เว้ยแวมไพร์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะ
ก็กูดูของกูก็รู้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอาเลยอาเบซิน
ดูแล้วแม่งขนาดล้อเลี้ยวจริงไอ้เหี้ย
กูไม่ถนัดกูแพ้ใครกูแพ้มาแล้วตอนนั้นแล้วเราเรียก
เอาไอ้เหี้ย โจมตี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 
โอ้โห ไม่ไหว
การไปท้ามันเล่นแก๊กดิใครดึงแม่เธอ
ยิ้มออกเลยนี่เลยออกไอ้นี่เลยคิดเลย
หนึ่งหนึ่งแก๊กกับกูป่ะ
แกกับกูอ่ะมาดิ
ใครดึงแม่เหลือกา
แกแกกูแกโล่ม่วงนะ
เล่นเหี้ย
แก๊ก
กูโล่ตันนะเอาเหรอ
อะไรอ่ะ อ๋อมาริโอซี ไอ้มาริโอเหี้ยอะไรวะ
แป๊บนึง
เปเปอร์มาริโอ
อ่าฮ่า
อ๋อเป็นเป็นโปโลนีเหรอ
เปปเปอโรนี
ไอสัตว์ลดจากสองพันเหลือพันสอง แม่งก็ยังแพงอยู่ดีไอ้เหี้ย
อะไรแล้ว
และมวยไทยอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนที่ไม่ซื้อไปสองพันเนี่ยแม่ง
เอ้ย
ถอยถอย
ร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ตอนนี้ไอ้พวกคนที่มาซื้อแล้วในราคาสองพันมันกำลังร้องไห้น้ำตาไหลอยู่
เหลือ และกายละและกายว่าล่าสุด ล่าสุดแม่งลดเหลือพันสองไอ้เหี้ย
เล่นอะไร
พี่น่าจะอดใจรอหน่อย
เล่นอะไรอ่ะดูเลือดด้วยนะ อย่าหาว่าอาจารย์สอน
นี่อย่าหาว่าอาจารย์สอน
รับของรางวัล
โอ้ท้อเลยไอ้เหี้ย
เกมเมอร์เกมแตก
ท้ออ่ะ ท้อเลยอะ
โอ้ กรรมการ
ถอนเลย กูถอนเลย
กูท้อของจริงไอ้เหี้ย
ท้อแท้ โอเคโอเคพี่เปิดอะไรเล่นเกมต่อ
ชาวโจแม่ง
คนอาจจะสงสัยครับผมว่าปัญหานี้คือปัญหาอะไรคือผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะ กับเออตอนนั้นเราผมกำลังถ่ายคลิปอยู่แล้วพอผมปิดคลิปได้สักพักเนี่ยเพื่อนผมเพื่อนผมคนนั้นเนี่ยก็ทำการก็มาโรงเรียนแล้วผมเนี่ยก็ทำการ บอกผมก็เลยคุ้นๆว่าผมพอดีผมมีการบ้านสองใบคือใบหนึ่งของผมแล้วก็ใบอีกใบหนึ่งอ่ะ เป็นของใครไม่รู้ที่แม่งเอ่ยแล้วใส่กระเป๋าผมแล้วผมจำได้อย่างหนึ่งคือผมอ่ะมีแค่สองใบแต่ล่าสุดอะที่ผมล่าสุดอะประมาณเดือนนี้มั้งหรือประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมเห็น ใบใบใบงานหนึ่งแม่งผุดออกมาจากเออแม่งผุดมาเป็นสามใบผมก็งงแล้วโดยที่มันไม่เขียนชื่อผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นของใครครับผมผมก็เลยทำการเก็บไว้ในกระเป๋าเพื่อหาเจ้าของได้ครับผม แล้วตอนนี้เนี่ยในคลิปเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยผมอ่ะกำลัง ผมเจอผมเจอใช่ไหมครับผมก็เลยลองผมก็เลยนึกได้ว่าไอ้เพื่อนคนนั้นเนี่ยมันเนี่ยทำมันน่ะเอาทำการบ้านหายผมก็เลยลองถามว่ามันคือของมันหรือเปล่าแล้วพอคิดว่าเป็นของมัน เราก็เลยทำแบบนี้ครับ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเดียว ไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนวะ โจโจโจ นี่ของมึงเปล่า มึงจะใส่กระเป๋ากูหรือเปล่า น่า ไอ้เหี้ยโจมึงยัดใส่กระเป๋ากู
ก็เหี้ยแล้วกูไม่เคยเอาชีสใส่กระเป๋า
มึงยัดใส่กระเป๋ากู ไอ้เหี้ยมึงยัดใส่กระเป๋ากู ไอ้เหี้ยเอ๋ยยัดใส่กระเป๋ากูไอ้เหี้ย ก็มึงเอ๋ยยัดใส่กระเป๋ากู กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยชิดใบนี้ของใครเหี้ย ปกติกูมีสองใบมีใบนึงมีคนเอ๋ยยัดใส่กระเป๋ากู ไม่กูอ่ะ กูจำได้ไว้ว่า ปกติอ่ะกูมีอยู่สองชุด แล้ว แล้วพอล่าสุดเนี่ยกูเริ่มเห็นสามชุดละ กูก็งงว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะของใคร
กูเป็นไปไหนตั้งแต่กูหาที่หอมาสามวันแล้ว
ไอ้เหี้ย มึงไงยัดใส่กระเป๋ามึงไงโง่ยัดใส่กระเป๋ากูเอง เพราะว่ากูจะถ้าเกิดถ้าเกิดกูเอาของมึงไปอ่ะกูจะรู้ว่าไอ้ใบงานเนี้ยของมึง แต่เนี้ยกูไม่รู้
เที่ยวกูแบบแตกแล้วคุณคณิตานั่ง นั่งอยู่ด้านไหนเลย
รู้ไหมโคนเขาอ่ะ มึงต้องเห็นเว้ยพอเจอปุ๊บอ่ะกูรีบวิ่งเลยเนี่ย
ไอ้รีบวิ่งกันแน่ไอ้สัตว์มึงอะตะโกนเรียกกูไอ้เหี้ย
กูกูเห็นมึงลุกก่อนนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งเออจะใส่แฟ้มกูไอ้เหี้ย
กูดันมาฟ้าออกสองรอบเนี่ยเฮ้ยเหี้ยอยากจะด่าควายไทย
ไอ้เหี้ยเออจะใส่แฟ้มกูเองไอ้เหี้ย กูก็ว่าอยู่เหี้ยล่าสุดกูเห็นสองใบเหี้ย
นี่อัดคลิปเลยเหรอ
เออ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 เหี้ย เอ้ยกูไม่อยู่เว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 ้ย
อะไรอะไรของแก
กูไม่อยู่
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ไม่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 นะคุณไม่ไม่ใช่คุณไม่จริงก็ได้เมื่อวานเนี้ยกูบอกกูจะไปชักว่าวเฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์ถ่ายนะคุณไม่มีสิทธิ์ถ่ายนะ
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์ถ่ายแล้วมีแบบนี้ อะไรไปลงช่องเลยนะไปลงช่องเลยนะโอเคไหมกูจะใครดู
ลำบากกูยิ่งที่ต้องมาเก็บเนี่ยไอ้เหี้ย มามา
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่าง
ไอ้เหี้ยว่าจะตีกูไอ้สัตว์นี่
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่น
ได้เวลาจีหอย
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆ เอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์
แฟมแฟม บือเบสจัมคนใหม่เบสดัมคนใหม่นะครับผม เบสดัมคนใหม่ เบสดัมคนใหม่ แฟมมาเคียโต้เหรอฮะแฟมมาเคียโต้แฟมมา
ทำไมหนอ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วเกมนี้มันเล่นไงวะเนี่ย
มาเคียมาเคียโต้เป็นกาแฟเหี้ย มาเคียโต้เป็นกาแฟเสือกบอกว่ามาเคียโต้คืออะไร อ่าอ่าอ่า
ฮ่าเล่นเหี้ยนะ
อ่า ไหนวะ อ่าอ่า อ่า อ่า
ฟังทอไอสัตว์
เออ
โมโมใช้เพื่อน
โมเอาแล้วเป็นควยอะไร มึงเป็นควยอะไรกันหน้ากูเนี่ย
เป็นอะไรทำไม ทำไมครับทำไม ทำไมครับ
กูว่า กูเป็นเด็กใหม่ห้องหนึ่งนะเว้ย
เด็กใหม่ห้องเด็กใหม่ห้องหนึ่งเหรออ๋อเด็กใหม่ห้องหนึ่งเหรอ
เออ
ห้องหนึ่งเหรอฮะ
ห้องเจ็ดปีห้องเจ็ดครับ
ห้องหนึ่งเหรอห้องหนึ่งเหรอเออดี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 
ห้องเจ็ด เพื่อคุยได้แก
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้ยขอโทษครับผมผมพูดลอยๆครับพูดลอยๆมา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ยังยัง
โอ้ยยิงกัน
ยังยังยังไอ้สัตว์ยัง
อ๋อ ดับด้วยน้ำเย็นแค่นั้นแหละ
เอ้ย
ยัง
วิชาต่อไปคือการงวนนะกล้วยจะรอเนี่ย ไม่
เป็นเหี้ย
ไม่ไงไม่อ่ะไม่อ่ะ
อืมกูเชื่อไม่
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะไม่อ่ะ ขยับเข้ามาได้ไหมไม่อ่ะเออไม่อ่ะ
ไม่ ไม่
ไม่ไม่
อืม
ไม่ไม่
อืม
ไม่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 
ไม่
ไม่เออไม่ไม่ เอาเยี่ยเยี่ยเรียบร้อยเรียบร้อย เออ
ขลาด
ไอ้เหี้ยแตกเพิ่มอีกครับผม
โทรศัพท์กูโดนทาน เออแม่ไม่มีกระติกกระใจกับกองเลยเฮีย
กูว่านะเว้ยมึงอ่ะตอนที่มึงตีเพลงชาติมึงล่มใช่ไหมหรืออะไร
กูตีนะเว้ยถ้าถ้าฟังดีมันมีเสียงกลองด้วยช่วงกลางๆอ่ะ
ใช่กูจะได้ยัง
เออแล้วกูว่าหยุดยาวเลย กูหยุดยาวเลยเพราะอะไร คอมจังหวะ
กูก็ว่าไอ้เหี้ยทำไม
แล้วก็ลุกมาเลย
เอ้ยไม่ตอน
ไม่รู้
กูไม่รู้ว่ากูกูหาไปเห็นพี่จักรอ่ะกูหาไปเห็นพี่จักรต้นต้นโวย
ไม่ตอนแรกตอนแรกกูว่ามองเว้ยกูมองใช่แล้วพี่จักรจักรกูเรียกกูได้ยินเรียกไอ้ต้นไอ้ต้นใช่กูหันไปเลยอ้าวมองเหมือนกันนี่หว่าไม่เป็นไรหรอก
ตอนแรกอ่ะกูงงอย่างเดียวเว้ยตอนที่มึงตีเพลงเปิดอ่ะมึงผิดจังหวะใช่ไหม
ไม่รู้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 
กูว่ามึงตีผิดจังหวะเพราะว่าตอนที่มึงตีอ่ะทั้งทั้งวงแม่งมองมึงคนเดียว ตึง
ดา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  ดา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 
เออ
เออไม่อยากเรียนไอเอสเลยเฮีย
ไอเอสกูอะไรมีทำพี่อะไรฮะ
แล้วการอ่านด้วยเรียนน้ำเฮียอะไรสัตว์
โตมานี่จะไปต้องใช้ชีวิตกูไหมเนี่ย
บ้านบ้านบ้านไปปวดคนน้ำจูกันดีกว่าไปปวดคนน้ำจู แก้แก้ แมท ไปแล้ว
นี่ไง
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
อ้าวไอ้ต้ามันเรียนแล้วเหรอโห
มึงจ่ายเคียงพี่อะไร ไม่รู้จัก
หกล้านแล้วหกล้านแล้วหกล้านแล้ว
แต่ก็รู้ว่าที่นี่บราซิล
ถ้าเกิดอาจารย์เขาขับรถขับมาโรงเรียนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยตามมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะหนีแม่งไม่พ้นเลย
ถ้าพรุ่งนี้กูไม่มาโรงเรียนก็ไม่ต้องสงสัยนะว่ากูไปไหน
ฮ่า
เออ เหมือนมึงเคยเล่นกับใครวะ น้ำจุ่ม
ไอ้เหี้ย
น้ำจุ่ม
กูไม่น่าไปแกล้งพี่จักรกินเลยไอ้เหี้ยกูไปนั่งตีบ้านมัน ว่าถามว่ามึงจะเอาอ่ะกูใช่ไหม
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆ